สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเมนูของหวานของว่างมาฝากกันนะคะ ซึ่งแช่เย็นๆเนี่ยอร่อยชื่นใจจริงๆค่ะ นั่นก็คือวุ้นน้ำมะพร้าวน้ำหอม ใส่ใบเตยไปนิดหน่อยมันชื่นใจจริงๆค่ะ เราไปเข้าครัวกันค่ะ
เรามาเริ่มจากเฉาะมะพร้าวกันก่อนเลยนะคะ มะพร้าวน้ำหอม2ลูกนี้ป้าก็ซื้อมา60บาทค่ะ เรามาเฉาะกันนะคะ เขาบอกว่าน้ำเนี่ยหอมหวานมากๆจะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ค่ะ เสียวมือมากๆ จับมีดให้มั่นๆนะคะ นี่ค่ะ สำเร็จแล้ว1ลูก ว้าว เนื้อสวยกำลังดีเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉาะกันอีกลูกหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาแยกน้ำแยกเนื้อกันนะคะ ป้าก็จะกรองน้ำด้วยกระชอนตาถี่นะคะ เผื่อว่าผงของเปลือกมะพร้าวจะร่วงลงไปเนาะ อุ๊ย หกไปนิดนึงเสียดายจังค่ะ เราก็ได้น้ำมะพร้าวประมาณ 400 ml ค่ะ เราก็มาขูดเนื้อมะพร้าวกันนะคะ ก่อนที่จะขูดเราก็จะมาใส่ผงวุ้นในน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวนี่จะหวานค่ะ ไม่เปรี้ยวเลยนะคะ ป้าจะใส่ผงวุ้นไป 1 ช้อนชานะคะ ต่อน้ำมะพร้าวเนี่ย 400 ml ค่ะ วุ้นก็จะนิ่มกำลังดีเลยล่ะค่ะ ถ้าชอบวุ้นที่แข็งนะคะ ก็ใส่เพิ่มไปค่ะ เราจะพักไว้ประมาณสัก 10 นาทีค่ะ ช่วงนี้เราก็มาขูดมะพร้าวกันนะคะ นี่ค่ะ ป้าก็ขูดออกมาชิ้นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าพิมพ์ที่ป้าใส่เนี่ยจะเล็กค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วุ้นของเราก็ละลายตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลเทียมค่ะ ป้าจะใส่ไป2ซองค่ะ จะใส่เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ชิมความหวานได้ตามชอบเลย ป้าอายุเยอะแล้ว แล้วก็ชอบทานมาก ก็เลยจะต้องใช้เป็นน้ำตาลเทียมค่ะ ส่วนใบเตยจะใส่เป็นใบเตยเป็นใบๆก็ได้ขยำขยำใส่ลงไป แต่ว่าสีเขาจะอ่อนนิดนึง ป้าก็จะเลือกใช้เป็นน้ำใบเตยนะคะ ทีนี้เราก็นำวุ้นกับน้ำมะพร้าวเนี่ยค่ะ มาตั้งไฟให้เดือดใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป ตามด้วยน้ำใบเตยประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำใบเตยเนี่ยเข้มข้นนะคะ จะช่วยให้สีของน้ำมะพร้าวเนี่ยสวยขึ้นเข้มขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใส่เป็นใบเตยขยำลงไปเนี่ย สีก็จะอ่อนเนาะ พอเขาเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็นำไปหยอดใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีพิมพ์นะคะ ใส่เป็นถาดก็ได้ค่ะ แล้วมาตัดเป็นชิ้นๆเมื่อเขาเซตตัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ป้าก็ใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนแบบนี้นะคะ ก็ใส่มะพร้าวไปชิ้นหนึ่งบ้าง 2 ชิ้นบ้าง อยู่ที่ว่าเนื้อมะพร้าวของเรามากน้อยแค่ไหน ใส่ไปจนเต็มพิมพ์เลยล่ะค่ะ เดี๋ยวป้าหยอดจนเสร็จค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ให้วุ้นของเราเซตตัวค่ะ ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ ก็จะเซตตัวแล้วล่ะค่ะ เราก็นำออกมาแคะออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ ก็จะออกมาได้ง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นดอกแบบนี้เลยค่ะ สวยงามค่ะ เขียวตัดขาว แช่เย็นๆเนี่ยมันชื่นใจจริงๆเลยล่ะค่ะ นุ่มกำลังดีเลยนะคะ คุณยายชอบมาก บอกว่านุ่มแล้วก็หวานหอมค่ะ ก็สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็ทำกินทำขายกันได้นะคะ ถ้าทำขายป้าแนะนำให้เพิ่มผงวุ้นไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ น่าทานจริงๆค่ะ เขียวตัดขาว ลองทำกันดูค่ะ ถ้าได้ทานแล้วจะต้องชอบสำหรับคนที่ชอบกลิ่นใบเตยนะคะ มันหอมชื่นใจจริงๆค่ะ ชื่นชอบคลิปนี้ป้าฝากช่องของป้าด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ